ว้าว เฮ้ย เขามีบาร์
ได้ทานกาแฟสดครับ
บดมาเรียบร้อย
อันนี้ก็ไม่แก่ไม่เข้มหรอกเพราะว่าไม่ได้อัด กาแฟทานพ่อจะไปชงกาแฟแล้วเนี่ย
พ่อกินกาแฟสดดูสิ
นี่ลองกินกาแฟนี้ก่อน บรรยากาศยามเช้าเป็นไงคุณรัชนีโอเคไหม
ดี
ดี
มัน slow life เราไม่ต้องรีบเร่งไปทำงานทำการเราไม่ต้อง คือจะ8 โมงแล้วแดดยังไม่ออกเลยมันดีอากาศหน้าหนาวอะ
วันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า พระอาทิตย์อยู่ฝั่งโน้นนะ พระอาทิตย์ตกฝั่งโน้น
เดี๋ยวปรับภูมิทัศน์
ทิศเหนืออยู่โน่น
ทิศเหนืออยู่ฝั่ง
ทิศใต้อยู่ทางนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้จะปรับภูมิทัศน์อะไรกับโรงครัวอีกบ้างอะค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นพื้นที่สีเขียวครับหลังจากที่โรงครัวเสร็จแล้ว ระบบบริเวณนี้ก็จะมีต้นไม้ขึ้นเล็กน้อยนะฮะ มีต้นที่ผมชอบ มีความชอบ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ปรับเยอะแล้วเดี๋ยวพี่กำภูพาเดินชมตรงริมบ่อตรงนี้หน่อยนะ
อันนี้ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเดินดีๆนะฮะเดี๋ยวสะดุด
นี่ค่ะก็เป็นบริเวณริมบ่อน้ำที่ อย่าเรียกบ่อเลยเรียกคลองดีกว่า
โอ้มีปลาตัวใหญ่กระโดด
เอ้ยปลามันกระเดิดเมื่อกี้
ปลากระเดิดปลากระเดิด
ปลากระเดิดนี่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะคะ
เราก็อยากจะให้
บรรยากาศยามเช้า
บรรยากาศมันเป็นแบบนี้ครับเดินไปทางไหนก็มีแต่ผักที่กินได้อย่างเงี้ยฮะในสวนของเรา ดอกก็เป็นดอกผัก ไม่ใช่ไม้ดอกทั่วๆไป เนี่ยฮะมุมไหนก็เก็บกินได้อยากให้เป็นแบบนี้ทั้งสวน นู่นไอ้มะเขือเทศใช่ไหมสีขาวๆเห็นไหม
ใช่ใช่มะเขือเทศมันยังไม่สุก
บักเขือเขี้ย
มะเขือเขือ
บักเขือเขี้ย
ไว้ตำส้มตำอย่างอร่อยเลยอ่ะ
บักแข้งบอกบักแข้ง
ไม่ใช่มะเขือ
ที่นี่ยังไม่สำเร็จก็คือ มะละกอเนี่ยเอาชนะมันไม่ได้ครับ
มะละกอไม่ขึ้นเลยเนาะ
เนี่ยพอปลูกเสร็จเอาใบเหลืองละ เห็นไหมฮะ
เราเข้าใจว่ามันดินมันแน่นไป
ไม่รู้
แล้วรากเขาไม่ใช่คนไม่ใช่รากใหญ่อ่ะ
มะละกอแต่ปลูก
ไม่ใ
บนที่โคกๆมะละกอขึ้นดีนะ
ช่พืชรากใหญ่อ่ะพี่โจ้มันก็ชอนชัยลำบากอ่ะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ต้องทำขุดหลุมกว้างๆซุยๆมาทางนี้ค่ะ ปลูกอะไรบ้างคะตรงนี้
ตรงนี้ก็มีข่าใช่ไหมมีข่ามี บักหอมเปบักหอมเป
อันนี้ก็แกลนนะ
อันนี้ยัง อันนี้มันยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาลง
ชีฝรั่งนี่ก็แกลนนะ
อันนี้ต้นพริกนะ
ต้องแยกเขาออกนะ
อันนี้พริก
แต่พริกนี่โตนะแต่ว่าไม่มีเม็ด เป็นพันธุ์ดูไบ
พันดูมาจากดูไบจริงๆเลย
<laughs> เอออันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ต้นปีบเงินปีบทอง
อ๋อปีบจะเอาไว้ทำร่มใช่ไหม
มีนิดหนึ่งใช่ครับมีร่ม
คือถ้าต้นปีบตัวเนี้ย มันสูงขึ้นปุ๊บมันจะบังดวงอาทิตย์ที่จะเข้าไปสู่โรงครัวของเรา
เผื่อมีฝนมีลมใช่ไหมครับมันก็จะสาดถ้าไม่มีต้นไม้ปะทะไว้บ้างเลย เดี๋ยวในอนาคตปีบก็จะคอยบังฝนบังลมให้บ้าง
มันเป็นไม้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ปีบไม้ใหญ่ครับไม้สูง ก็แล้วแต่เราอยากให้มันสูงไหมเพราะว่าเราก็ตัดแต่งก็ได้
สูงเลยหลังคาเลย อืม
แต่ถ้าเราไม่ตัดแต่งต้นไม้ทุกชนิดก็สูงหมดเลย
อ
อันนี้ปีบ
ืม
ท่าน้ำยามเช้า กล้วยนี่ทำท่าจะได้กินผลผลิตนะคุณรัชนี
กล้วยมัน8 เดือนน่ะต้องรอก่อน
แล้วมาดูเราเพาะเราก็จะไม่ยอมแพ้นะฮะเราเพาะไอ้นี่ไว้อีกเพียบเลย
มะละกอนะ
มะละกอ ดูซิว่ามันจะขึ้นไหม
เออ
นี่ ยามเช้า
ส่วนด้านหลังห้องน้ำนี่ อันนี้ไอเดียยังไงคะ
อันนี้ผิดคิวนิดหน่อยฮะเดี๋ยวต้องบอกช่างสำลินปลูกที่ใหม่
ผิดคิวยังไง อันไหน
คือ เล็บคุดเพิ่งเอามาปรากฏว่าช่างสำลินเอามาซัดตรงนี้เต็มหมดเลยฮะ
จริงๆเล็บคุดจะไปปลูกที่ไหนคะ
ก็เดี๋ยวเอาไปปลูก รอบๆร้านอาหารตรงนู้น ไม่ นะโรงครัว รอบๆโรงครัว
แล้วไผ่อะคะ
ไผ่เอาไว้ตรงนี้ครับไผ่ตรงนี้มันจะได้ ทำให้ถังน้ำเนี่ยไม่ร้อนมากเกินไปหน้าร้อน แทนที่เราจะสร้างหลังคาแล้วก็เอาไผ่ตอนนี้ไผ่ชนิดนี้มันเป็นไผ่ลวกไผ่ต้นเล็ก ไผ่ต้นเล็กเราตัดแต่งได้บางคนบอกเฮ้ยจะดีเหรอเอาไผ่มาปลูกเดี๋ยวงูอยู่เดี๋ยวต้นใหญ่มันไปปัด มันไม่มีปัญหาครับเพราะว่า
อีดแอดอีดแอดอีดแอดทั้งคืนนะ
เราตัดแต่งเอา แล้วถ้ามันเยอะเราก็เอาหน่อมันไปกิน
อ๋อ
ถ้าไม่อยากให้ไผ่มันเยอะก็คือไว้ลำเท่าไหร่เกิดใหม่แล้วก็เอาหน่อไปกิน
อืม อีกอันหนึ่งพี่กำภูถังน้ำนี่ตอนบ่ายๆโดนแดดโอ้โหน้ำร้อนมากไหม
ใช่ โอ้โห ผมเคยแบบลืมตัวไงเข้าห้องน้ำแล้วใช้สายฉีดอ่ะ
เออ
โอ้โห
สายฉีดไปที่ไหน
ก็ฉีดที่ก้นเราอ่ะแต่มันก็กระจายเต็มพื้นที่นั่นแหละ
<laughs> พื้นที่ตรงไหนคะ
อาณาบริเวณใกล้เคียง
<laughs>
โอ้โหแทบสุกอ่ะ
จากน้ำจากทางเนี้ยนะ มันร้อนเหรอ
โหร้อนมันตากแดดทั้งวันน่ะ
อ
มันืร้อน
ม ก็เลยต้องเอาไผ่มาบัง
เอาต้นไม้มาคลุมบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวต่อไปในอนาคตมันก็จะไม่ร้อนมาก
อืม อืม
นะครับ นี่ อันนี้ระบบน้ำของเราก็จะเห็นคุณรัชนีจะเห็นว่า
เดี๋ยวให้ดูระบบน้ำหน่อยนะ
คุณรัชนีจะเห็นว่าน้ำที่นี่แรงใช่ไหมเวลาคุณเปิดก๊อกเปิดอะไรเพราะว่า
แรงมาก
น้ำที่เข้าแท้งเนี่ยเป็นน้ำปกตินะครับ
เป็นน้ำประปา
เราปล่อยน้ำประปาเข้าธรรมชาติ
อ่า ค่ะ
อัตโนมัติเขาก็จะเข้าใจไหลทั้งวี่ทั้งวันจนกว่าจะเต็มนั่นแหละ
อืม
แต่พอเวลาเราจะใช้เนี่ย เราจะทำงานโดยปั๊ม ต่อท่อออกจากปั๊มปั๊มก็จะจ่ายน้ำไปตามห้องน้ำห้องท่าห้องครัว
อืม
ห้องอาบน้ำเพราะฉะนั้นน้ำที่ออกมา จากถังเนี่ยจะแรงแต่ว่าน้ำที่เข้าถังเนี่ยเป็นน้ำปกตินะครับ
อ
เราก็จะไม่ได้ไปดูดอะไรตรงนั้น
ืม อืม
นะเราก็จะเห็นต้นผัก อันนี้เคลใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็น
เคล เคล
กวางตุ้งธรรมดา
เคลเคลเขาลงดินให้ตรงนี้งามอ่ะ
เอ้ยเคลมันไม่ใช่อย่างนี้
เคล วันนั้นเคลเราได้มา2 ต้นไอ้นั่นยังไม่ได้ลง งามไหม ดูงามนะดูมีอนาคตนะ
อืม
อันนี้มะม่วง พอได้อยู่ มะม่วงต้นนี้พอได้อยู่ขึ้นตรงนี้ แต่มันใกล้ โถส้วมมากไปเปล่าวะ เนี่ยฮะดูมะละกอเราครับ
มะละกอแกลนจริง
ดูไม่มีอนาคตเลยจริงๆแต่อย่างอื่นเนี่ยพอได้นะพอมีหวัง
อืม
อย่างอื่นพอมีหวัง
นี่รอบๆบ้านนะคะ ก็จะมีต้นไม้เนี่ยค่ะที่เขานอนเมื่อคืน เอาละครบแล้วเช้านี้
โอ้ยนี่อุปกรณ์หาปลาของพ่อแหวง
อันนี้ดังตัวนี้ดัง
แหครับ
<laughs>
แหอุปกรณ์หาปลาพ่อแหวง
ได้กินย้อนบ่
โอ้ ปรากฏว่าแกทำปลาร้าไว้เป็นไหเลยคุณรัชนีอยากเห็นไหมล่ะ
เหรอ เหรอ
เดี๋ยวเราไปดูให้แกทำปลาร้าให้ดูสิ
ได้เดี๋ยววันหลังให้ดู
แกทำปลาร้าไว้เป็นไหเลยอันนี้เป็นวิถีแบบดั้งเดิมที่เรา
เออ
เนี่ยบางอย่างมันไม่ต้องซื้อนะ มันก็ทำได้แต่ว่าเขาติดเขาอารมณ์ศิลปินนะฮะ
อืมเขานึกอยากทำก็ค่อยทำ
แล้วแต่เขาอยากเฮ็ด แมนอันใดที่เขาเคยเฮ็ดเขาก็เฮ็ดของใหม่ๆเขาก็บ่เฮ็ดดอก
อย่ามาบังคับ อืม อืมอ่ะ เช้านี้ที่บ้านลาดของคุณกำภูนะคะก็โอเค happy นะ
Happy
<laughs> เนี่ยรัชนีนอนข้างบนนะคะคุณกำภูนอนข้างล่างเป็นเจ้าของบ้านที่จ่ายเงินซื้อหรือว่าสร้างทุกอย่างเลย
ครับ ครับ แต่ว่าเราทำไว้เนี่ยให้แขกนอนส่วนตัวเราเนี่ยนอนตรงไหนก็ได้ระเบียงนอนได้หมด
<laughs> อ๋อ
มันเป็นความชอบ
อืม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 
มันเป็นความจริงๆอยากนอนกระดินนะ
ค่ะ
อยากนอนกระดิน
แต่
ฮะ แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องนอนเอ๊ะเดี๋ยวมันเป็นจอมันเป็นอะไร
อุ้ยแบตจะหมด อ้าว ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามกำภูรัชนีOfficial ไว้ด้วยนะคะ
แล้วมันจะได้ไหมเนี่ยมืด
ได้ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีคลิปอะไรเด็ดๆอีกนะคะอยากให้ติดตามกดติดตามเอาไว้ที่กำภูรัชนีOfficial
แม่
นะคะ ไม่ใช่ปลา
แม่มองกล้อง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ฟังภูมิ ทำไมอะคะแม่ให้มันชื้นเหรอคะ ให้ดินชุ่ม พ่อบอกให้บางๆ เงยมองกล้องหน่อยค่ะพ่อ ถือคาดยกขึ้นหน่อย รอ พ่อเงยมานิดนึงหนึ่งสองสามเงยมาหน่อยค่ะ กินจริงๆเหรอเนี่ย แม่ชิมไหม
ได้ เอาแม่มา
ให้แม่กินพุทรา ให้แม่กินลูกใหญ่
แม่กินได้นะ
กินลูกใหญ่น้ำตาลไม่เยอะ
เนี่ยปลูกในสวนเราแหละ
เนื้อดีอยู่นะ
ดูแลยายดีๆนั่นแหละแม่ อร่อยไหม